สวัสดีครับ อยู่กับนิ้งหน่องขาแรงแสงทีละสามครับ วันนี้ก็ได้เอาเจ้าหลงมาซ่อม กระปุก ไม่ได้ซ่อมกระปุกหรอก คือให้ช่างเขาดู นะฮะว่าเป็นอะไรถึง พวงมาลัยหนัก ไม่ยอมเบาสักทีเลย <laughs> ขับมาจะปีกว่ามาปีกว่าแล้วนะฮะ เปลี่ยนกระปุกก็แล้ว เปลี่ยนปั๊มก็แล้ว ไม่รู้มันเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็ช่างได้ ทำการถอดออกไปแล้ว อันนี้เราก็อยู่ก่อนถึง เอ่อโอ้ ถ้ามาจากสี่แยกหนองปรือ ก็จะมีปั๊มพีทีอยู่ซ้ายมือนะฮะ ผมอยู่ตรงนี้แหละ วันนี้ นี่ปั๊มพีทีนะฮะ วันนี้เจ้าหลงเข้ามา ช่างไม่ได้ผูกเปลนอนเลย ใช่ไหมช่าง วันนี้เจ้าหลงมานี่ ช่างไม่ได้ผูกเปลนอนเลยใช่ไหม <laughs>
ออกดี
เอออัดเด็กเลย อดนอนไม่มาทำไมไม่รู้เจาะยาง <laughs> เลยบ่เนาะเจาะยางก็ไม่ได้อีก
ให้ลั่นดูโบให้ลั่นดูโบ
<laughs> โอ้เครื่องมือ ครบ ปะยงปะยางก็ ทำครับ ยางตรงยางแตกก็มาได้ครับ โอ้โห โอ้ดีกว่าว่าง
หกไป
ฮะ
หกไป
เอาเลยเอาเลย อันนู้นตู้เย็นตู้เย็นเปลือบ้านนะนู้น
เออ
นี่มันเคยแชร์
หึ
บ้านแชร์นะนู้น
สี่
นี่ อืม เดี๋ยวจะให้แก้ตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ย ตัวนี้ครับขาตัวนี้มันชอบมันหักข้างหนึ่ง ขาตัวนี้ เลิกแก้ให้มันลงมาอีกให้มันยิงแบบ ตรงๆเลยนะครับอันนี้มันยิง เหมือน ตัวนี้มันอยู่บนตัวนี้มันจะอยู่ล่างทีนี้มันก็ต่างกันเนาะต่างระดับกัน มันก็ยิงพลาดยังไงไม่รู้ของมัน โอ้เมื่อวานผมลงตียนตีทุกเที่ยวครับ โอ้ยังเหนื่อยอ่ะเมื่อวาน ดีดีนะ ไม่มีใครพูดผิดหูผิดไอ้นี่นะโอ้ถ้าถ้าพูดผิดหู มีเรื่องครับ เมื่อวานเลยไม่ได้ล้างรถเลยครับเมื่อวานเหนื่อยจัด เหนื่อยจัด แล้วก็ลงมาเคาะแล้วก็ลงมาเคาะ แล้วก็หนังซ้ำเกียร์ก็ใส่ยาก ใส่ยากด้วยครับเหมือนยังไงอะ เหมือน ตัวนี้ มันไม่ตรงกันนะ ไม่รู้นี่ตัวนี้มันไม่ตรง ไอ้นี่มันจะเฉียงเลย เนี่ยขาตัวนี้มันจะเฉียงนะครับ มันมานี่ ตรงมานี่แต่นี่ มันก็เถิบ เถิบไปทางนู้น เดี๋ยวจะให้ช่างเขา แก้ให้ คอยดูว่ามันเป็นเกี่ยวกับอะไรนะฮะว่า ทำไม แก้ไม่จบสักที บางคนเขาว่าเสียงเทอร์โบ รถผมลั่น ลั่นนี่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 เดี๋ยวบอก ลั่นเพราะอะไร นี่ฮะ นี่ทำคอตัวนี้ใหม่ แต่ไม่รู้เขาทำแบบไหนนะ น่าจะเอาท่อแป๊บ อ่าเล็กกว่านี้อีกสวม แล้วตัวนี้ตรงเนี้ยมันจะปิดปิดตายหมดนะ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ใหม่ เปลี่ยนเทอร์โบใหม่ ถึง มันลั่นแรงครับมันดังแรง โอ้ดูแต่โอ้เยิ้ม ทำไมมันเยิ้มออกจากฝางั้นนะ เจ้าลงก็ ตอนแรกก็จะรับงาน เอาหินกลับสุรินทร์ ช่วงเอ่อก่อนสงกรานต์ก็ไม่ได้เอากลับนะฮะ ไม่ได้เอาไปเจ้าหลง คือ ไม่พร้อมเจ้าหลงไม่พร้อมไม่พร้อมที่จะเดินทาง เลยไม่ได้เอาไป เสียดายมากเลยครับ เราก็ขาดรายได้ ไปตามกัน ถ้า ได้เอาเจ้าหลงไปนี่ผมมีรายได้ เถ้าแก่ก็มีรายได้นะฮะ ขาขึ้นมานี่ก็จะเอา ไม้ ไม้มา ไม่ไม้ก็ อะไรนี่แหละสักอย่างนี่แหละ ต้องได้ขึ้นมานะฮะ จะไม่เอารถเปล่า มาแล้วก็ หางก็ไม่พร้อม อะไรก็ไม่พร้อมเลย เสียดาย เสียดายอย่างแรง ไม่งั้นก็ อืม โอ้ โอ้ โอ้เจ้าหลง เป็นไรเนาะคันนี้เนี่ย ดูแต่หัวหัวเจ้าเจ้าหลงของผมเนี่ยโอ้ผุหมดเลย ผมก็ว่าอยู่ฝุ่นมันเข้าตรงไหน นี่พี่น้องมันเข้าตรงนี้เองนี่ นี่ ตามพวกนี้ครับ น่าจะเข้าตามพวกนี้แหละ โอ้อย่างหยาบ นี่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 รูตรงนี้ก็เข้าแล้ว เข้าหมดเลย ไม่มีชิ้นดีเลย ไอ้ข้างในก็ผุข้างใน ข้างในตรงนู้นก็ผุ ไอ้ฝั่งนี้ก็ผุตรงที่ผมเอาผ้ายัด โอ้ ยังหยาบเจ๋ ถึงว่าฝุ่น เจอตรงไหนมีฝุ่นเยอะนะโอ้โห ถ้าไม่ใส่หมวกข้างในรถนะ หัวขาวเลยครับ แล้วค่อยติดตามว่า จะจบหรือไม่จบครับการที่ เรามาทำ อ่าเกี่ยวกับ กระปุก หรือว่าปั๊ม power นะฮะ ตอนแรกผมว่าจะไปไอ้ที่ บายอะไรเขาเรียกว่าบายพาสบายพาสอะไรเนี่ย เส้นบายพาสกรุงเทพโอ้กรุงเทพชลบุรี ก็ เพิ่นมาเจอช่างตรงนี้ก่อนก็เลยมาซ่อม อยู่ตรงนี้นะฮะ ไม่อยาก ขับไปไกล ก็รถตัวเองก็สมประกอบอยู่ด้วย เพื่อเจอพ่อข้างหน้าเดี๋ยวพ่อ เขาเรียกเพราะรถนี้ไม่มีอะไร เลยไม่อยากขับไปไกลครับ ก็ถ้าโดนมาก็ เสียหมาครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ